ก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ก็เป็นผู้หญิงคนเดียว ได้ไปฝึกกับโค้ชระดับโลก ได้ไปดูพรีเมียร์ลีก ได้เรียนรู้การเป็นนักเตะมืออาชีพ กลับมาชีวิตก็เปลี่ยนไป ความฝันที่จะเป็นนักเตะอาชีพ วันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว เราจะไปถึงตรงนั้นให้ได้ มีคนเคยถามหนูว่าเป็นผู้หญิงจะเล่นบอลไปทำไม ถ้าวันนี้มีคนถามหนูอีก หนูจะตอบเขาว่า อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อยากหาเงินเลี้ยงครอบครัว
เด็กหญิง นิพาวรรณ ปัญโยสุข นักฟุตบอลเยาวชนหญิงทีมชาติไทย พรสวรรค์ถูกค้นพบจากโอกาส กีฬาเสริมสร้างคุณค่า พัฒนาเยาวชน มูลนิธิไทยคม ส่งเสริมประสบการณ์ และเปิดโอกาสทางการกีฬาให้เยาวชนไทยอย่างต่อเนื่องมาตลอด มูลนิธิไทยคม มูลนิธิเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต